อินเวสท์นาว ลงทุนวันนี้ โอกาสดีสร้างได้
สวัสดี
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 ค่
ครับ
ค่ะ มือใหม่
ะ
Turn Pro มาแล้วนะคะ ส่งท้ายสัปดาห์กันเหมือนเดิมกับช่วงที่เข้มข้นสุดๆ
อืม
อย่างเกาเกมมารอละ
ให้โอกาสพี่พูดชื่อหน่อยพี่
อ่า
ได้
เอแล้วก็พี่เบนครั้งนี้ไม่รัวแล้ว
ถูกต้องค่ะ อ่า นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เท่าที่ติดตามดูเนี่ย นอกจากบรรดาคุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับอย่างเหนียวแน่นแล้วเนี่ย มันมีพี่ๆนักวิเคราะห์เนาะ แล้วก็พี่ๆ ไอซี
ไอซี
ทั้งหลาย
ใช
อืม
ที่เขาบ่อกว่าโหได้ยินข่าวมาว่าแชร์ลิงก์กันสนั่น หลังจากที่มีโพสต์ลง
<laughs>
YouTube ปุ๊บเนี่ย จะถูกส่งต่อไปกลุ่มลูกค้าให้แบบ
เออให้ได้รู้เรื่องกันถูก
เห็นไหมเป็นทางลัดอืม
ครับ
เพราะว่าเวลาที่ทั้งพี่เอแล้วก็พี่เบนแล้วก็แขกรับเชิญพูดกันเนี่ยเขาจะเน้นว่าอยากให้นักลงทุนเข้าใจจริงๆไม่ได้เป็นการมาบอกหุ้นหรือว่าเป็นการชักจูงอะไร
อืม ใช่ อืม
อืม
ถูกต้อง
แต่ให้มองเห็นสภาพว่าเวลาที่เขาคิดกันเนี่ยเขาถามกันยังไงถึงออกมาเป็นคำตอบแล้วก็ออกมาเป็นบทวิเคราะห์ต่างๆให้พวกเราได้ดูกัน
อืม ใช่
อืม
อืม
ค่ะ เห็นไหมพอรู้ปุ๊บนะ มีพี่มาถามเลยว่า เอ๊ะแล้วผู้หญิงสวยๆที่นั่งอยู่อีกคนนึงเป็นใคร
อ่า
ทำไมไม่ค่อยพูดเลย
ไม่ใช่พูดสินะ เห็นไหมก็ได้ทำความรู้จักกับนักลงทุนกันไปด้วยพร้อมๆกัน
<laughs> เออ ฝากขอบคุณถึงพี่คนนั้นด้วยนะเอ
<laughs> ใช่เห็นไหมขอบคุณที่เขาพูดว่าสวยอยู่ข้างหลังเนี่ยแหละ
อ ใช่
ถูกต้องประเด็นคืออยู่แค่นั้นแหละครับ
นั่นไงอย่าเอาเรื่องจริงมาล้อ
เออ
<laughs> อ๋อ
เล่น
เอออ่ะต่อก่อนที่จะวันศุกร์กันเอาวันนี้วัน
โอเค เออ
อ่า
ศุกร์แล้วนี่ ก่อนที่จะวันเสาร์อาทิตย์กัน
ใช่ใช่ ถูกต้อง
อืม
เออ
ต้นเดือนแบบนี้น้องเพชรมีอะไรมาฝาก
อืมอืม
มีอะไรดีๆมาฝากก็คือว่าเขาบอกว่ายอดผู้ใช้ในเรื่องของ
คะ
e-money เนี่ยมีการเติบโตขึ้นภายในสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีมันนี่
ค่ะ
อธิบายก่อนสิคืออะไร
อืม
อ๋อ e-money ก็คือไม่ใช่ของเรา
อ๋อ
อ่า
e ไม่ใช่
ไม่ใช่สิ
<laughs> เราเล่นก็ e-money คือว่าเป็น electronic money ทั้งหมด
อืม
เออ
ไม่ว่าจะเป็นตัวของ ที่เราใช้ปกติเลยบัตรเครดิตบัตร
อืม
อ๋
เอ ที เอ็มบัตรเงินสด
อืมอืม
อ
อะไรก็ตามที่ไม่ต้องใช้แบงก์กับเหรียญน่ะ
เออแต่
อ่า
อืม
ว่าใช้จ่ายได้จริง
ที่อะไรก็ตามที่ไม่ต้องจ่าย
ใช้จ่ายได้จริง
ใช่ครับ
อืม
ก็คือ e-money ทั้งหมด
ใช่เพราะสมัยนี้อย่างพี่เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ค่อยจับเงินสดกันแล้วปะ
อ่ะ อืมอืม
ก็ยังชอบอยู่นะ
เออ
<laughs> แต่ว่าไม่ค่อยจับเท่าไหร่
เออ
เออ
ใช่
เออ
ไม่ค่อยจับจริงๆเลย
เออการเติบโตมาก
แต่โตมากร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ครับในสามปีที่ผ่านมา
อืม อืม อืม
ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วภายในการเติบโตแบบเนี้ยมันมีทั้งเรื่องของเติบโตจากสถาบันกับ
อืม
non banking ก็คือที่ไม่ใช่สถาบัน
อืม
อ
อืมอืม
ถึงที่ไม่ใช่สถาบันเนี่ยมีการเติบโตมากกว่า
ืม
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
non banking ยกตัวอย่างเช่น
banking
ยกตัวอย่างก็คืออาจจะเป็นเหมือนเรื่องของ
อะไรบ้าง
e-wallet อะไรก็ได้ที่ True บัตรเติมเงินนี้ก็ได้ที่ไม่ใช่จาก
อืมอืม True Money
อ๋อ True Money
AirPay อะไรพวกเนี้ยเนาะที่เขาแบบ
ครับ อะไรก็ตามที่ไม่ใช่จากสถาบันการเงินแหละ
ที่ไม่ต้องผ่านแบงก์อ่ะ
อ่า
อืม
อ่าคือแบบซื้อขายแล้วได้ใช้เลย
ครับ
เติมเงินแล้วได้ใช้
อ่า อ่า Line Pay อย่างเงี้ย
อ่า
อืม
อ่า
อ่ามันก็จะเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเออบัตรเติม
จริงๆบัตรเติมเงินก็ถือเนอะ
ใช่
เงินก็ใช่เหมือนกัน คือมันเป็นมันคืออย่างที่บอกไม่ต้องผ่านแบงก์แต่จริงๆบ้านเราแบงก์ก็ยังอยู่เบื้องหลังของของของ
อืม
ระบบนี้
ระบบ การชำระเงินกันอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆการเติบโตของ e-money แบบนี้ไม่ใช่ เกิดขึ้นแค่บ้านเราที่เดียว จริงๆในต่างประเทศมันมันเป็นเทรนด์มาต้องนานแล้วด้วยนะคะ
ครับ
แต่ว่าการเติบโตของไอ้กลุ่มนี้มันไม่ได้มาแค่ความสะดวกสบายอย่างเดียว มันต้องมาพร้อมเรื่องความปลอดภัยด้วย
ถูก Security สำคัญจริง
อ่าใช่ซึ่งภาครัฐบาลเองเขาก็มีความให้ความสนใจนะใน
ใช่ อืม
ๆอ่า
เรื่องของการเติบโตแบบนี้เพราะการเติบโตแบบนี้โดยเฉพาะในเติบโตที่เป็นของกลุ่มของ non banking
อืม
ภาครัฐเองก็คอยที่จะมาออก
อืม
กฎหมายหรือพรบอะไรที่มาคอยสอดส่องความปลอดภัย
ควบคุม
ใช่
เหมือนรักษาผลประโยชน์ให้กับผู้บริโภคอย่างเราเราเนี่ยแหละ
ใช่
อ่า
ก็จะหวังพึ่งให้ภาครัฐดูแลอย่างเดียวไม่ได้ ต้องดูแลตัวเองด้วย
ต้องรู้ตัวเอง
เนาะ
ก็ต้องติดตามข่าวสารนิดนึงว่าแบบเฮ้ย
ครับ
ใช่
ตอนนี้มันมีกลโกงกลวิธีอะไรบ้างที่เขาจะมาใช้หลอกเอาเงินของเราไปเนี่ยแล้วยิ่งแบบ
อืม อืม
อืม
เราไม่ต้องจับเงินแล้วไปส่งให้เขาถึงที่แล้วนะเดี๋ยวนี้
เออเออเออ
ใช่
แค่ใช้กลวิธีบางอย่างเขาสามารถเอาเงินจากบัญชีของเราไปได้หมด
ถูก
ง่ายๆเลยนะเพื่อนเพชรเพิ่งโดนไปนะ
เกลี้ยงเลย ยังไง
แค่มี Facebook Line Message ส่วนตัวบอกเฮ้ยเราเดือดร้อนอยู่ขอเงินหน่อยสิ
อืม อืม
อ๋อ
คนเราก็เราเป็นเพื่อนเราก็เอ้ยเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ไอ้ห้าร้อยก่อนแล้วกันเราก็โอนไปโดยที่แบบคือ
เออ เออ
Facebook โดนแฮ็ก
อืม
เราก็ที่จริงคนนั้นไม่ใช่เพื่อนเรา
เออ
อ
เออก็เป็นไปได้เพื่อนพี่แต่ก็โดนแล้วโดน
ืมเห็นไหม
อ่า
แบบทีนึงเขาไม่ได้ทำแค่แบบสองสามคนไง
อืม
ใช่
มีร้อยคนก็ส่งถึงหาร้อยคน
เขาสุ่มเหวี่ยงแหไง
ใช่และที่สำคัญเนี่ยนะคะ
อืม
เวลาที่เรารู้ว่ามันมีโอกาสเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย เราต้องหัดที่จะกระจาย อย่าเก็บเงินไว้ในที่ใดที่หนึ่งมากนักจนเกินไป
ครับ
เหมือนกับกระจายกระจายลงทุนด้วยเลยนะอืม
ถูกต้องเลย ถูกต้องเลย แต่ว่าช่วงนี้เราต้องกระจายการลงทุนอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนที่จะไปหาพี่เอพี่เบนเราขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆก่อนดีไหม
ครับ
อ่าของทีน่ากับเพชร
ทั้ง เพชรและทีน่า จี สองพัน ครับ
อ่า
ของพี่แต่จากมาท่าออลีนค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนในช่วงหน้ามาติดตามกับเก๋าเกมค่ะ
ค่ะ